มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนพายุลูกใหม่เข้าไทยนะคะ วันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมนี้ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ระบุผ่านทางเพจ Facebook กรณีพายุลูกใหม่ที่อาจจะเข้าสู่ประเทศไทย ในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะคะว่า ผมเองได้กำชับกรมอุตุนิยมวิทยา ให้เฝ้าระวังแล้วก็รายงานผมอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมพร้อมรับมือเตือนภัย และช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในวันนี้ผมได้รับรายงานว่าในช่วงปลายสัปดาห์หน้า อาจจะมีพายุลูกใหม่เข้าไทย จากการคาดการณ์เบื้องต้นคาดว่าอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม จากภาพกราฟิกที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ยังคงเห็นเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้น ซึ่งเรากำลังเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมีการพัฒนาขึ้นเป็นพายุหรือไม่ รายละเอียดที่แน่ชัดน่าจะพอทราบความชัดเจนได้ในช่วง สี่ถึงห้า ตุลาคมนี้ ไรก็ตามเมื่อทราบความชัดเจนแล้วผมจะรีบรายงาน แล้วก็รายละเอียดให้แจ้งทราบอีกครั้งอย่างเร่งด่วน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ